นี่เลยครับพี่ตุ๊กกี้ครับแม่บ้านท่านหนึ่งนะครับต้องใช้คำว่าอดีตแม่บ้านนะ
อืม
ออกมาชี้แจงว่าเขาโดนนางเอกดังเนี่ยแจ้งความลักทรัพย์ถูกไล่ออกแบบไม่เป็นธรรมพี่กี้
ไม่เป็นธรรมสำคัญคือเราเดี๋ยวเราจะไล่ไล่เป็นเรื่องๆไปนะเรื่องแรกคือ
อืม
นางเอกคนนี้เป็นเจ้าของบริษัทขายเครื่องสำอางยี่ห้อดัง
ครับ อืม
วงเล็บแป้งพับกับลิปสติกไปหาเอา ไปแจ้งความฐานลักทรัพย์นางเอกรายนี้อ้างว่าตำรวจดูกล้องวงจรปิดแล้วค่ะช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมีหญิงสาวคนหนึ่งน่าจะเป็นอดีตแม่บ้านดิฉัน หิ้วถุงดำออกจากโกดังโรงงานเก็บสินค้า
ครับ
ตนได้รับอนุญาตจากผู้มีส่วนรับผิดชอบจากของแบรนด์แล้วนะนี่แม่บ้านกล่าวนะ
อ่านี่แม่บ้านชี้แจง
ทำไมถึงไปแจ้งความแล้วสำคัญคือในขณะที่รู้สึกว่าตัวเองวงเล็บแม่บ้านเนี่ยอดีตแม่บ้านเนี่ยไม่มีความเป็นธรรมก็เลยไปแจ้งกรมแรงงานขอความเป็นธรรมปรากฏว่าเพราะว่าการไล่ออกครั้งนี้ของอดีตนางเอ้ยของนางเอกชื่อดังเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าอยู่ๆจะมาไล่ได้ไง
อืม
มีกรมแรงงานดูแล แรงงานอยู่อ่ะจะออกจะเข้าจะไล่จะอะไรก็ตามต้องมีแบบว่าต้องเป็นตามกติกา
ครับ
งานนี้บอกเลยว่าล่าสุดหมายศาลแรงงานแจ้งไปยังบริษัทแห่งนี้ต่อมานางเอกคนนี้ได้หาทางกล่าวหาตนได้รับความเสียหายและยังนำข้อมูลของตนไปเผยแพร่ให้กับบริษัทอื่นไม่ให้รับเข้าทำงานส่วนในเรื่องคดีความของแม่บ้านขณะนี้มีหมายเรียกผู้ต้องหาจากสน.โคกขามโคกขามอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โดยนัดหมายให้ไปที่โรงพักในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ว่างี้นะ
ซึ่งตอนนี้เราเหล่าโคนันนักสืบโซเชียลก็เริ่มขุดคุยแล้วว่านางเอกชื่อดังคนนี้เป็นใครนะพี่กี้
เออเอางี้แยกส่วนละกันเคยอ่านเรื่องนี้มาค่ะสักประมาณสี่เดือนที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวของนางเอกนางเอกชื่อดัง
อืม ครับผม อืม
แล้วก็วงเล็บคือมีอดีตแม่บ้านเลี้ยงหมากินข้าวกับหมาจานเดียวกันกับหมานี่โคโคกคามไง ก็เลยแบบว่าทำไม
อืม อ๋อนี่ตามเนื้อข่าวนะตามเนื้อข่าวโคกคาม
ตามเนื้อแต่ไม่แต่ทำไมมันโคกคามอีกแล้วอ่ะ
เออ
อ๋อ ย่านนั้นนางเอกเยอะ
อาจจะบังเอิญด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเราอย่าเพิ่งไปกล่าวหาใครนะเรายังไม่รู้ว่าจริงๆเป็นอย่างไร
บังเอิญด้วย ถ้าจะบอกว่าขายแป้งพับกับลิปสติกเยอะมากเลย
อืม
เยอะมากเลย
ใช่
พี่ก็เคยขาย
ตอนนี้เป็นยังไง
ไม่มีขายแล้ว
<laughs>
งานนี้บอกเลยว่าอะอะไรก็ตามเป็นเรื่องราวของใครสองคนหรือว่าแม่บ้านกับนางเอกให้เขาเคลียร์กันเชื่อเสมอว่าเรื่องราวแบบนี้ออมชอมได้คุยกันได้แล้วก็เคลียร์กันได้ค่ะ
ครับ อ่ะครับผมยังไงเดี๋ยวอัปเดตข่าวสารเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่เรื่องนี้นะโอเค
ครับครับ